ลงแข่งขัน ลดน้ำหนักซีซั่น3ค่ะ วันนี้เป็นมื้อแรกไปชั่งน้ำหนักมาเมื่อวาน 60 64 เนาะ อ๋อพอวันชั่งมันขึ้นมาเป็น 65 มื้อเช้าทานตัวนี้ค่ะไอคอนมิล2ซอง นี่คือมื้อเที่ยง สลัด เห็ด พอตอนเย็น ก็ทานนี่อีก2ซอง วันนี้วันแรกของการแข่งขันค่ะ มาทานกันค่ะ เรามีเป้าหมายที่ให้เดิน